ฟิวชันปฏิกิริยานิวเคลียร์ ดวงดาวกับมนุษย์ นับจากบรรพกาลดวงดาวเป็นความสวยงาม เป็นปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจของมนุษย์มาอย่างยาวนาน มนุษย์จัดดาวเป็นกลุ่มๆและใช้กลุ่มดาวเพื่อความสุนทรีและใช้ในการนำร่องและเดินเรือ มนุษย์กับดวงดาว เมื่อมนุษย์เริ่มพัฒนาความรู้มานับร้อยนับพันปี ดวงดาวและดวงอาทิตย์ให้แสงสว่าง มนุษย์รู้ว่าแสงสว่างหมายถึงพลังงาน ที่ไหนมีแสงที่นั่นมีพลังงาน แสงนำพาพลังงานไปกับมัน ในถ้อยคำสมัยใหม่ แสงเป็นคลื่นและเป็นก้อนพลังงาน ในถ้อยคำทางวิชาการ แสงเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และเป็นกลุ่มก้อนพลังงานโฟตอน ดวงดาวและดวงอาทิตย์ฉายแสงออกมานับหลายพันปี พลังงานของดาวฤกษ์ และนำมาสู่ปัญหาที่น่าสนใจที่สุดปัญหาหนึ่งในทางฟิสิกส์ว่า แหล่งพลังงานที่ให้พลังงานแก่ดาวฤกษ์พวกนี้คืออะไร ความรู้ในปัจจุบันทำให้รู้ว่าในหมู่ดวงดาวทั้งหลาย ดวงอาทิตย์ไม่ได้เป็นดาวฤกษ์ที่พิเศษแต่อย่างใด ดวงอาทิตย์ให้พลังงานทางแม่เหล็กไฟฟ้าในอัตราประมาณ 3.86 คูณ 10 ยกกำลัง 26 วัตต์ หรือ 3.86 คูณ 10 ยกกำลัง 26 จูลต่อวินาที หลักฐานทางดาราศาสตร์และธรณีวิทยาแสดงให้เห็นว่าดวงอาทิตย์ได้ปล่อยพลังงานทางแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาในอัตราดังกล่าวเป็นเวลาหลายพันล้านปีแล้ว ดวงอาทิตย์ใช้พลังงานเคมีหรือปฏิกิริยาเคมีไม่อาจเป็นแหล่งของพลังงานนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าดวงอาทิตย์ประกอบด้วยคาร์บอนบริสุทธิ์ การสันดาปอย่างสมบูรณ์ของมันจะจ่ายพลังงานให้พอเพียงที่จะรักษาการแผ่รังสีไว้ได้ เป็นเวลาเพียง 2-3 พันปีเท่านั้น ดวงอาทิตย์ใช้พลังงานความโน้มถ่วงหรือ แหล่งพลังงานที่เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือการแปลงพลังงานความโน้มถ่วงไปเป็นพลังงานความร้อนกระบวนการที่เทียบเคียงได้กับการผลิตไฟฟ้าจากน้ำตก อย่างในโรงงานไฟฟ้าพลังน้ำ ได้มีการแสดงว่าถ้าการแปลงดังกล่าวจะเกิดขึ้นมันก็จะให้ไม่มากไปกว่า 1% ของพลังงานส่งออกทั้งหมดที่ต้องการ และถ้านี่จะเป็นแหล่งพลังงานอย่างเดียวที่มีดวงอาทิตย์ก็จะมีอายุไม่มากไปกว่า 20 ล้านปี พลังงานข้างในอะตอมพลังงานนิวเคลียร์ เมื่อไม่สามารถหาที่มาของพลังงานที่ปล่อยออกมาจากดวงอาทิตย์ได้ ก็นำมาสู่การค้นหา กระบวนการที่เล็กกว่าอะตอมหรือนิวเคลียร์ ว่าจะให้พลังงานที่ต้องการได้หรือไม่ ปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบคายพลังงานหลายชุดสามารถปล่อยพลังงานมากมายถึงระดับเมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่ออนุภาคนิวเคลียร์ และถ้านิวคลีออนทั้งหมดใน 1 กิโลกรัมของสสารถูกนำมาใช้จะได้พลังงานประมาณ9 คูณ 10 กำลัง 16 จูลต่อกิโลกรัมของสสาร ความรู้ของมนุษย์เกี่ยวกับองค์ประกอบของนิวเคลียส นิวเคลียสประกอบด้วยโปรตอนที่มีประจุไฟฟ้าบวกและนิวตรอนที่เป็นกลางทางไฟฟ้าสำหรับนิวเคลียสหนึ่งๆจำนวนโปรตอนทั้งหมดในนิวเคลียสเรียกว่าเลขอะตอม จำนวนนิวตรอนทั้งหมดในนิวเคลียสเรียกว่าเลขนิวตรอนและผลรวมเลขอะตอมกับเลขนิวตรอน รวมเรียกว่าเลขมวลนิวเคลียสที่มีเลขอะตอมเหมือนกันเป็นธาตุชนิดเดียวกันไม่ว่าเลขนิวตรอนจะเท่ากันหรือไม่ก็ตาม นิวเคลียสที่มีเลขอะตอมเหมือนกันแต่ต่างเลขนิวตรอนกัน หรือต่างเลขมวลด้วยเรียกว่าเป็นไอโซโทปของธาตุเดียวกัน เลขมวลใช้บอกมวลของนิวเคลียสนั้นในหน่วย U โดยที่ 1U เท่ากับ 1.66 คูณ 10 กำลังลบ 27 กิโลกรัม ทั้งโปรตอนและนิวตรอนรวมเรียกว่านิวคลีออน ตั้งชื่อธาตุโดยใช้สัญลักษณ์เช่น X แทนเลขมวลด้วย A และแทนเลขอะตอมด้วย Z แล้วเขียนเลขมวล A ไว้บนซ้ายเขียนเลขอะตอม Z ไว้ล่างซ้ายเช่น XAZ หมายถึงธาตุ X มีเลขอะตอม Z และเลขมวล A ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์ถ้าสารชนิดหนึ่งมีมวล m ได้กลายเป็นพลังงานทั้งหมดจะได้พลังงานเท่ากับ mc กำลังสองโดยที่ c เท่ากับ 3.00 คูณ 10 กำลัง 8 เมตรต่อวินาที แบบจำลองหยดของเหลวทรงกลมของนิวเคลียส ในแง่หนึ่ง นิวเคลียสเป็นระบบทางกลศาสตร์ควอนตัม แต่ในอีกแง่หนึ่ง นิวเคลียสปรากฏคล้ายหยดของเหลวทรงกลมที่มีความหนาแน่นค่อนข้างสม่ำเสมอ เพราะว่านิวเคลียสเป็นระบบยึดเหนี่ยวสำหรับนิวเคลียสที่มีโปรตอน Z ตัว และนิวตรอน N ตัว จึงจำเป็นต้องใช้พลังงาน B ของ Z และ N ในการแยกโปรตอน Z ตัวและนิวตรอน N ตัวออกจากนิวเคลียส จากความสัมพันธ์ของไอน์สไตน์ระหว่างมวลกับพลังงาน พลังงานยึดเหนี่ยว B ของ Z และ N สัมพันธ์กับมวล M นุกของ Z และ N ของนิวเคลียสโดย M นุกของ Z และ N เท่ากับ ZMP บวก NMN ลบ B ของ Z และ N หารด้วย C กำลังสอง โดยที่ MP และ MN เป็นมวลของโปรตอนอิสระและนิวตรอนอิสระตามลำดับ และ M นุกของ Z และ N หรือ M นุกเป็นมวลของนิวเคลียส เพื่อให้นิวเคลียสคงรูปอยู่ได้ B ของ Z และ N ต้องมีค่าบวก กราฟพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนกับเลขมวล รูปกราฟพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนกับเลขมวล ข้อมูลของพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนของธาตุต่างๆ ได้นำมาเขียนกราฟ โดยให้อยู่ในแกนตั้งเทียบกับเลขมวลที่อยู่ในแกนนอน รูปกราฟอย่างง่ายอธิบายว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเริ่มต้นจากไฮโดรเจน 21 ที่ 2.2 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ แล้วเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงธาตุที่ A เท่ากับ 56 ได้ 8.8 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์เป็นค่าสูงสุด แถวแถวเหล็กและนิกเกิล จากนั้นจะลาดลงอย่างช้าๆ ซึ่งต่างกับตอนแรกที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แนวคิดเรื่องฟิวชันหรือการหลอมนิวเคลียส จากกราฟพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนของธาตุต่างๆ กับเลขมวล จะเห็นว่าพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเริ่มต้นจากไฮโดรเจน 21 ที่ 2.2 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ และเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนถึงค่าสูงสุดที่ธาตุที่มี A เท่ากับ 56 แถวแถวเหล็กและนิกเกิล นิวเคลียสขนาดเล็ก 2 ตัวในช่วงนี้อาจมีการหลอมหรือฟิวชันทำให้ได้นิวเคลียสขนาดใหญ่ 1 ตัว ให้พลังงานรวมออกมาในระดับ 10 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อนิวเคลียสผลลัพธ์ แนวคิดเรื่องการหลอมนิวเคลียสขนาดเล็ก นิวเคลียสที่มีมวลขนาดเล็ก เช่น ไฮโดรเจน 1 1 4 ตัว ถ้าหลอมตัวเองเข้าด้วยกันจะได้นิวเคลียสที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่นได้นิวเคลียสของฮีเลียม 42 ที่มีพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนมากขึ้น กระบวนการนี้เรียกว่าฟิวชัน การที่นิวเคลียสของฮีเลียม 42 มีพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนเพิ่มขึ้น จะต้องเกิดการปล่อยพลังงานออกมา พลังงานจากฟิวชัน เป็นที่เชื่อกันว่ามีปฏิกิริยานิวเคลียร์ชุดหนึ่ง เรียกว่าวัฏจักรโปรตอนโปรตอนหนึ่งหรือสายโซ่ PP1 ที่เขียนโดยสรุปได้ว่า 4 ตัวของไฮโดรเจน 11 บวก 2 ตัวของ E 0-1 กลายเป็นฮีเลียม 42 บวก 2 นิว E บวก 6 แกมมา บวก 26.73 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ โดยที่ไฮโดรเจน 11 เป็นโปรตอน หรือนิวเคลียสของอะตอมไฮโดรเจน E 0-1 เป็นอิเล็กตรอน ฮีเลียม 42 เป็นนิวเคลียสของอะตอมฮีเลียม นิว E เป็นอิเล็กตรอนนิวตริโน แกมมาเป็นโฟตอนรังสีแกมมา สมการข้างต้นเป็นการฟิวชันของโปรตอน 4 ตัว แล้วได้นิวเคลียสของฮีเลียม 1 ตัว ได้พลังงานจากนิวเคลียสของฮีเลียม นิวตริโน โฟตอนแกมมา และจากผลต่างมวลรวม 26.73 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อมวลนิวเคลียสฮีเลียม 1 ตัว ฟิวชันที่เกิดเองตามธรรมชาติ วัฏจักรโปรตอนโปรตอน 1 วัฏจักรโปรตอนโปรตอน 1 เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นในดาวฤกษ์เช่นดวงอาทิตย์เป็นต้น เป็นที่เชื่อว่าพลังงานที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์มาจากปฏิกิริยาของวัฏจักรโปรตอนโปรตอน 1 ปฏิกิริยาหลักที่ให้กำลังแก่ดวงอาทิตย์เริ่มต้นด้วยการแปลงไฮโดรเจน P ไปเป็นดิวเทเรียมไฮโดรเจน 21 P บวก P กลายเป็นไฮโดรเจน 21 บวก E บวกบวกนิว E บวก 0.42 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ปฏิกิริยานี้เกี่ยวข้องกับอันตรกิริยาแบบอ่อน โปรตอนตัวหนึ่งเปลี่ยนไปเป็นนิวตรอนตัวหนึ่งจึงเกิดขึ้นยากมาก เป็นอันตรกิริยาแบบอ่อนนี้ที่จัดตั้งสเกลเวลาที่ยาวนานของสถานะกึ่งสถิตของดวงอาทิตย์ ที่ความหนาแน่นและอุณหภูมิที่ศูนย์กลางของดวงอาทิตย์ เวลาของโปรตอนที่จะชนกันเองเพื่อที่จะก่อเกิดเป็นดิวเทเรียมเป็น 10 กำลัง 10 ปี หรือหมื่นล้านปี โพซิตรอน E บวกที่ถูกผลิตออกมาจากปฏิกิริยาข้างต้นได้ประลัยอย่างรวดเร็วกับอิเล็กตรอนเพื่อปลดปล่อยพลังงานเพิ่มเติมอีก 1.02 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ E ลบบวก E บวกกลายเป็น 2 แกมมาบวก 1.02 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ดิวเทเรียม ไฮโดรเจน 21 ถูกแปลงไปเป็นฮีเลียม 3 ฮีเลียม 32 โปรตอนบวก ไฮโดรเจน 21 กลายเป็นฮีเลียม 32 บวกแกมมาบวก 5.49 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งถัดมาได้หลอมไปเป็นฮีเลียม 42 ฮีเลียม 32 บวกฮีเลียม 32 กลายเป็นฮีเลียม 42 บวกโปรตอนบวกโปรตอนบวก 12.86 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ คิดสุทธิแล้วได้ 4 ตัวของไฮโดรเจน 11 บวก 2 ตัวของ E 0-1 กลายเป็นฮีเลียม 42 บวก 2 นิว E บวก 6 แกมมาบวก 26.73 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ดังนั้นผลลัพธ์สุทธิของปฏิกิริยาเหล่านี้ ซึ่งเรียกว่าสายโซ่ PP1 เป็นการแปลงไฮโดรเจนไปเป็นฮีเลียม พร้อมกับการปลดปล่อยพลังงานออกมา 26.73 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อนิวเคลียสฮีเลียมที่เกิดขึ้น นิวทริโนแต่ละตัวที่ปล่อยออกมาในปฏิกิริยา PP ใช้พลังงานไปโดยเฉลี่ย 0.26 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ พลังงานนี้ได้สูญเสียออกไปยังอวกาศส่วนนอก แต่ไม่ได้รวมเข้ามาในความสว่างที่สังเกตได้ ดังนั้นอะตอมไฮโดรเจนแต่ละตัวที่ถูกใช้เข้าไปในกระบวนการนี้นำไปสู่การแผ่รังสีพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า 6.55 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์จากดวงอาทิตย์ วัฏจักรโปรตอนโปรตอน 2 คำอธิบายข้างต้นเกี่ยวกับการเผาไหม้ไฮโดรเจนในดวงอาทิตย์ยังไม่บริบูรณ์ มีวิธีอื่นที่จะใช้ฮีเลียม 32 ที่เกิดขึ้นในสายโซ่ PP1 การปรากฏของฮีเลียม 42 ในดาวดวง 11 นำไปสู่การกำเนิดของเบริลเลียม 74 ฮีเลียม 32 บวกฮีเลียม 42 กลายเป็นเบริลเลียม 74 บวกแกมมาบวก 1.59 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เบริลเลียม 74 ไม่เสถียรต่อการจับยึดอิเล็กตรอนอิสระจากพลาสมาเพื่อก่อกำเนิดลิเธียม 73 เบริลเลียม 74 บวก E ลบกลายเป็นลิเธียม 73 บวกนิว E บวก 0.86 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ หรือด้วยความน่าจะเป็น 10.3% ที่จะก่อกำเนิดเป็นสถานะถูกกระตุ้นลิเธียม 73 ดอกจัน เบริลเลียม 74 บวก E ลบกลายเป็นลิเธียม 73 ดอกจันบวกนิว E บวก 0.38 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ซึ่งหลังจากนั้นสลายตัวไปลิเธียม 73 ดอกจันกลายเป็นลิเธียม 73 บวกแกมมาบวก 0.48 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ลิเธียม 73 ถูกทำให้แตกตัวอย่างรวดเร็วโดยโปรตอนตัวหนึ่งและกลายไปเป็นนิวเคลียสฮีเลียม 2 ตัวลิเธียม 73 บวกโปรตอนกลายเป็นฮีเลียม 42 บวกฮีเลียม 42 บวก 17.35 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ปฏิกิริยาเหล่านี้ก่อเกิดเป็นสายโซ่ PP2 วัฏจักรโปรตอนโปรตอน 3 มีวิธีอื่นอีกที่จะใช้ฮีเลียม 32 ที่เกิดขึ้นในสายโซ่ PP1 การปรากฏของฮีเลียม 42 ในดาวดวง 11 นำไปสู่การกำเนิดของเบริลเลียม 74 ฮีเลียม 32 บวกฮีเลียม 42 กลายเป็นเบริลเลียม 74 บวกแกมมาบวก 1.59 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์อย่างเป็นทางเลือก เบริลเลียม 74 อาจมีอันตรกิริยากับโปรตอนตัวหนึ่ง เพื่อก่อกำเนิดเป็นโบรอน 85 เบริลเลียม 74 บวกโปรตอนกลายเป็นโบรอน 85 บวกแกมมาบวก 0.14 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ โบรอน 85 ไม่เสถียรต่อการสลายตัวบีตา โบรอน 85 กลายเป็นเบริลเลียม 84 ดอกจัน บวก E บวกบวกนิว E บวก 14.02 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ และเบริลเลียม 84 ดอกจันแตกตัวออกไปเป็นนิวคลีไอฮีเลียม 2 ตัว เบริลเลียม 84 ดอกจันกลายเป็นฮีเลียม 42 บวกฮีเลียม 42 บวก 3.03 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ข้างต้นนี้เป็นสายโซ่ PP3 โพซิตรอนประลัยกับอิเล็กตรอนเพื่อปลดปล่อยพลังงานเพิ่มเติมอีก 1.02 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ E ลบบวก E บวกกลายเป็น 2 แกมมาบวก 1.02 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ฟิวชันที่เกิดจากมนุษย์ ระเบิดเทอร์โมนิวเคลียร์หรือระเบิดไฮโดรเจน การเกิดฟิวชันประเภทนี้ต้องอาศัยความร้อนที่มีอุณหภูมิที่สูงถึง 10 ล้านเคลวิน อุณหภูมิที่สูงขนาดนี้ในโลกจะเกิดขึ้นก็ด้วยการเกิดฟิชชัน ดังนั้นการทดลองปฏิกิริยาฟิวชันจึงใช้ปฏิกิริยาฟิชชันระเบิดปรมาณูจุดให้มีอุณหภูมิสูงถึง 10 ล้านเคลวิน เพื่อหลอมนิวเคลียสของอะตอมไฮโดรเจนเกิดเป็นระเบิดไฮโดรเจนที่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมา เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชัน การสร้างเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชันกำลังอยู่ในขั้นดำเนินการวิจัยอยู่ แต่ยังไม่มีความสำเร็จที่น่าพึงพอใจ แม้ในขั้นเริ่มต้นของการปฏิบัติการวิจัยสำหรับการก่อกำเนิดพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันบนโลก ปฏิกิริยา PP ที่ช้าจนไม่อาจวัดได้ และไม่อาจนำมาใช้ได้ อย่างไรก็ตาม เนินคูลอมสำหรับนิวตรอนไฮโดรเจน 21 เหมือนกันสำหรับโปรตอน และปฏิกิริยาแบบคายพลังงานไฮโดรเจน 21 บวกไฮโดรเจน 21 กลายเป็นฮีเลียม 32 บวก N บวก 3.27 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ไฮโดรเจน 21 บวกไฮโดรเจน 21 กลายเป็นไฮโดรเจน 31 บวก P บวก 4.03 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ได้แนะว่าดิวเทเรียมเป็นเชื้อเพลิงที่เหมาะสมสำหรับสถานีพลังงานฟิวชัน ความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติของดิวเทเรียมนั้นมีมาก คือ 0.015% ของไฮโดรเจนทั้งหมด และจำนวนที่มีอยู่ของดิวเทเรียม ตัวอย่างเช่นในน้ำทะเลมีอย่างมหาศาลด้วยสัดส่วนมวล 2 ต่อ 1 ทำให้การแยกไอโซโทปมีความง่ายขึ้นด้วย งานวิจัยในปัจจุบันเกี่ยวข้องอย่างมากกับการใช้ส่วนผสมดิวเทเรียมทริเตียมเป็นเชื้อเพลิงโดยใช้ปฏิกิริยา ไฮโดรเจน 21 บวกไฮโดรเจน 31 กลายเป็นฮีเลียม 42 บวก N บวก 17.62 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์เมื่อเทียบกับปฏิกิริยาชุดแรก ปฏิกิริยานี้มีความได้เปรียบ 2 ประการ ประการแรกความร้อนจากปฏิกิริยานี้มีมากกว่า ประการที่ 2 และที่สำคัญกว่า คือมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายกว่า แต่มีข้อเสียเปรียบหลักเป็นว่าทริเตียมไฮโดรเจน 31 ต้องผลิตขึ้นมาเชิงอุตสาหกรรม ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ เพราะทริเตียมเกิดการสลายตัวบีตาด้วยชีวิตเฉลี่ย 17.7 ปี หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็ปรึกษาคุณครู แล้วอย่าลืมทบทวนและหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ